ตอนนี้สามขวบหกเดือนค่ะ ก่อนที่จะมารักษาก็คือเขามีอาการแบบโทนกล้ามเนื้ออ่อนนะคะ ก็คือยังเดินไม่แข็งค่ะ แล้วก็ เอ่อยังไม่พูดค่ะ จริงๆเขาพัฒนาการช้าค่ะ มาตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ ก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลมาก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เดินได้ค่ะ เดินได้แข็งแรงขึ้น มีปีนได้ กระโดดได้ จับขวดนมทานเองได้ค่ะ เอ่อ ก่อนรักษายังเหมือนว่ากล้ามเนื้อมือค่ะ ยังจับขวดนมเองไม่ได้ ใช่ ตอนนี้จับขวดนมทานเองได้ เหมือนกล้ามเนื้อมัดเล็กก็เริ่มดีขึ้นค่ะ เอ่อ เขามี ฝึกกิจกรรมบำบัดอะค่ะ แล้วก็ฝึกกระตุ้นพัฒนาการที่โรงพยาบาลมาก่อน แต่ว่ามันจะค่อนข้างห่างอะค่ะ ช่วงระยะเวลาการรักษาค่ะ เขาเหมือนไม่กลัว เริ่มไม่กลัวอะไร ยื่นอะไรให้ก็เริ่มจับ จากที่เมื่อก่อนก็คือจะ จะกลัว กลัวการสัมผัส พอมารักษาแล้วจะเริ่มสำรวจ เอ่อ สำ- สำรวจมากขึ้น เดินเข้าห้องนู้นห้องนี้ได้ สบตาดีขึ้น เอ่อ กับคนแปลกหน้าก็เริ่มดีขึ้น คือมี energy มากขึ้นนะคะ ใช่ ตอนนี้พามาทุกอาทิตย์เลย ลองไปทาง TMS อะค่ะ ยี่สิบ ครั้งแล้ว แล้วก็ PMS สิบ ครั้งค่ะ PMS อะค่ะ ทางด้านร่างกายอะ เห็นผลตั้งแต่ สอง ครั้งเลยอะค่ะ ทาง TMS ยังน่าจะสักประมาณครั้งที่ สิบ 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 กว่าๆค่ะ ใช่ แต่ตอนนี้ TMS มู เอ่อ น้องน่าจะครั้งเกือบเกือบจะครบ ยี่สิบ ครั้งแล้ว แต่น้องอะเริ่มมีการเปล่งเสียงมากขึ้นแล้วนะคะ ตอนเนี้ย ใช่ เครื่องมือใหม่นะคะ เอ่อ คลินิกก็ใหม่สะอาด คุณหมอ เอ่อ ได้เข้าปรึกษาคุณหมอหนึ่งครั้งก็คุณหมอให้คำปรึกษาดีค่ะ ทีมนักกายภาพดีเลยค่ะ พี่ๆน่ารักทุกคนเลย <laughs> ให้การต้อนรับที่ดีเลยค่ะ น้องเดินเข้ามาในคลินิกปกติน้องไปโรงพยาบาลค่ะ จะร้องไห้จะกลัว แต่เดินเข้ามาน้องไม่ ไม่ร้องไห้เลย ไม่กลัวเลยค่ะ ก็ ก็ไม่ได้คาดหวังให้น้องแบบดีขึ้นรู้เรื่องมากขึ้นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็พามากระตุ้น ให้ดีกว่าที่เรายังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ไม่กล้าที่จะพามา ก็ ก็ ก็ลองให้เขามา จริงๆรู้สึกว่าทางกล้าม กล้ามเนื้อค่ะ ทางด้านร่างกายอ่ะ จะ จะแบบเรารู้สึกว่าเราเห็นผลมากเลย กับกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรอย่างเงี้ย